ครับผมสวัสดีครับผมพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองเก่าเด้อนะครับเนาะกับแนวทางหวยลาวนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวหลองกสิมาสรุปผลหวยลาวนะครับเนาะของงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับผมเนาะ ครับผมเป็นไงเนาะพี่น้อง มีโชคมีลาภกันอยู่บ่เนาะครับถือไอ้ ไอ้จังไดล่ะหวยรัฐบาลกันอยู่บ่เนาะครับเนาะพี่น้องผลออกมาแล้วก็ได้นะครับ ครับผมผลหวยลาวนะครับพี่น้องของงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่เนาะกะ หกสามศูนย์หกศูนย์สี่นะครับพี่น้องครับผม ครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นคลิปแรกนะครับที่บลองให้แนวทางไปนะครับเนาะสูตรวิ่งลูดตัวเด่นนะครับเนาะพี่น้องบลองก็ให้เจ็ดกับศูนย์กับห้าไปนะครับเนาะ ครับผมกะเจ็ดกะรุดนะครับพี่น้องรุดเนาะ นะครับ ครับบ่ได้วิ่งเจ็ดกะรุดรุดนะครับพี่น้อง แล้วก็มีให้ศูนย์ให้ศูนย์นี่คือเข้านะครับพี่น้อง เนาะเข้านะครับ ส่วนห้านี่ก็รุดพี่น้องเลย ครับผมครับผมข้าไผ่วิ่งรุดศูนย์นะครับพี่น้องก็น่าน่าจะมาเบิดนะครับพี่น้องรุดศูนย์เนาะเพราะว่าเพิ่นล่างเพิ่นศูนย์หกนะครับเนาะ แล้วก็บนก็ศูนย์สี่นะครับพี่น้องเนาะ ครับผมก็ดีใจนำเด้อครับผู้ใด มีโชคมีลาภก็ได้นะครับเนาะ ก็ย้ำตลอดนะครับบ่ลองก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อครับพี่น้องเนาะอันนี้ก็สำหรับคลิปแรกเขานะครับพี่น้อง กาบันนี้กลับมาเบิ่งคลิปไอ้ที่สองเขาเลยนะครับ ที่บลองให้ไปเนาะ คลิปที่สองโอ้ยนี่บอซัดนะครับพี่น้องเดี๋ยวเขียนใหม่ก่อนนะครับ อันนี้บอซัดนะครับ หกสามเนาะ ศูนย์หกศูนย์สี่นะครับพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นออกนะครับ ส่วนหกโตเนาะสูตรหกโตเบ้าลองกะ เบ้าลองกะลุดนะครับพี่น้อง ลุดเนาะ เข้าแต่ เข้าแต่สามกับศูนย์พี่น้องเลยสามกับศูนย์นะครับ เนาะสามกับศูนย์นะครับ ส่วนสี่ตัวนี่ก็ลุดนะครับพี่น้อง ลุดลุดบัดนี้มาเบิ่งตัวเด่นเฮานะครับตัวเด่นเฮานี่ก็ โอ้มีศูนย์นะครับพี่น้องมีศูนย์อยู่นะครับพี่น้อง นะครับส่วนเด่นสองตัวนะครับบอลองกะ โอ้พี่น้องไปมักเจ็ดศูนย์แห้งในงวดนี้ครับเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ก็เบิ่งนะครับพี่น้องก็ให้เอ้ผมก็ให้ลุด ลุดไปเลยนะครับพี่น้องตัวนี้ตัวเด่นเนาะนี่ครับมาเข้าเด่นรองครับพี่น้องเด่นรองให้ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่นะครับ นะครับก็มาในศูนย์ ศูนย์สี่เนาะนะครับเนาะศูนย์สี่นะครับเป็นเลขบนนะครับพี่น้องนี่แหละครับ ส่วนคลิปที่สามบลองเป็นเป็นคลิปตัวคัดเล็กเด่นนะครับบลองก็ให้เข้าศูนย์ ศูนย์หกนะครับพี่น้องกับผู้ใดเข้าไปรับชมก็น่าสิเห็นนะครับเนาะคลิปที่สามบลองก็บ่ได้บ่ได้เป็นเขียนลงกระดาษนะครับเป็นคลิปนะครับพี่ลองเขียนลงไปนะครับ ครับผมกะสรุปกะงวดนี้กับบลองกะ กะให้มาอยู่นะครับพี่น้องให้มาตัวตัวเด่นเนาะเด่นศูนย์นะครับเด่นศูนย์แล้วก็ สองตัวก็มาศูนย์หกนะครับแล้วก็ตัวเด่นรองนะครับศูนย์สี่นะครับพี่น้อง ครับผม ถ้าผู้ใดวิ่งรูดศูนย์นี่ก็น่าคิดว่าน่าจะมานะครับเนาะน่าจะเข้ากันนะครับพี่น้องศูนย์สี่ ศูนย์หกนะครับเนาะ ครับผมก็เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้กับบอลองก็มีสมีเด้อครับผมเนาะก็ย้ำตลอดเวลานะครับ ให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับเนาะ ครับผม ครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ